สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
แม่ปูเป้
กับน้อง
เชียร์แม่เป็นเชฟแต่เธอเป็นปูเป้
แม่ปูเป้นะคะ กับน้องเฌอแตมนะ
นี่ไม่ใช่น้องเฌอแตมนี่เป็นน้องเฌอแตม
ได้อันนี้ก็นี่เป็นแม่ปูเป้นะคะ
แปลงร่างได้แปลงร่างได้แปลงร่างเมดิกได้ แปลงร่างเมดิกแปลงร่างเมดิก
วันนี้เราจะมาเปิดนี่นะคะ The Grossery Gang นะ ที่แม่กับเฌอแตมชอบกันมากเลยนะ
แกงแกง
เพิ่งมาเล่นๆกันได้เปิดไปแล้ว2วิดีโอนะคะ อันนี้เป็นอันที่2ที่เป็น Slurpee ใช่ไหม แล้วแม่ก็จะมีวันนั้นที่บอกนะแม่มีที่เหลือคือน้ำอัดลมกระป๋องกับช็อกโกแลตนะ ซึ่งน้ำอัดลมเนี่ยก็มี นี่ มีฟอง มีเด็กใจร้อนนะคะ แกะไปซะแล้ว เดี๋ยว
ปอเป๋
แม่จะให้ดูว่าอะไรที่อยู่ในน้ำอัดลมแม่จำได้ มีอันนี้เนาะแล้วมีอะไรนะ
แต่มันเป็นถุงและข้างใน
แม่เริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะ มีป๊อปคอร์นนะคะ มีป๊อปคอร์นบูด แล้วก็มี
และอันนี้ไม่บูด
มีนี่เป็นอะไร
อันนี้ไม่บูดอ่ะ
ได้ค่ะไม่บูดก็ได้
หรือบูดหรือเลย
อันนั้นเป็นทอฟฟี่ไง อันนี้เป็นบิสกิตนะ ซึ่งอันนี้แม่ได้ซ้ำแล้ว มี2อัน มีไส้ด้วย แล้วก็มี2 อันแล้ว
ช้ำเลย
แล้วก็น่าจะเป็นอันนี้นะ น่าจะเป็นครัวซองเน่าอันนี้นะคะ
อันนี้แค่จำไม่มีแล้วอันนี้แค่จำเก็บเอาไว้
แม่เริ่มไม่มั่นใจ น่าจะเป็นอันนี้นะ แล้วก็ตัวเซอร์ไพรส์
ของ
ตัวเซอร์ไพรส์เขาเป็นนี่เลย ไก่ย่าง ไก่ย่างทั้งตัวเลยมาอย่างนี้เลยอะ ดูด้านหลังนะ มาเป็นตัวเลยอะ นั่งยองๆอยู่อย่างเงี้ย
น่าเชื่อ
อันนี้เป็นอัน
อันนี้ไม่เอาเพราะว่ามันเป็นไก่ล่างนั่ง
ไก่ย่างเน่า ใช่ แล้ววันนี้เราจะมาเปิดช็อกโกแลตกัน
และแฮมเบอร์เกอร์
ดูสิน่ารักเนาะเหมือน
มันมีสองอัน แค่แต่แบบท็อฟฟี่
ช็อกโกแลตที่เราซื้อกินกันเลยอะ
นี่เป็นหมักอร่อย
อันนี้มี2ตัวนะคะ เปิดเลย
นี่เป็นน้ำแข็ง
อุ้ย น่ารักมากอะ โอ้ กล่องน่ารักมากเลย กล่องแม่เอานะชะตามตัวข้างใน
ก่อน
แม่ไปใส่ของ
ไม่ เอาไว้ฉันจะไม่อยากไม่ให้ เราเก็บเราก็จะเก็บตรงนี้ของแคแตม
จะเก็บไว้ในนี้เหรอ แล้วแม่ล่ะ ให้แม่เล่นด้วยไหม งั้นเป็นของเรา2คนโอเคไหม
โอเค
เอามา แกะ แกะสิ แกะ อ่ะ แกะ แกะ แกะ
มันเป็นช็อกโกแลตนะ
ใช่ค่ะ แกะ โถ เออ เห็นไหม แกะไม่ได้
อันนี้เป็นของแค่ดำกับแม่
น่ารัก โอเคค่ะ อุ๊ย พี่ๆเห็นหรือเปล่า มันมีแมลงวันติดอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็มี
ก็มีมดด้วยนะคะ เดินตามขอบบนกับขอบล่างนะ
ตรงนี้
มีแมงวัน
นี่ไง
เปิดละ
อันนี้มันก็เหมือนจะเบานี่ใช่ไหมมันแข็ง
ใช่ อุ๊ย แม่ชอบกล่องนี้มากเลยอะ เอาไปใส่ตลับคอนแทคเลนส์ได้นะเนี่ย
พยาชอบอันนี้มากเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้แม่ว่าซ้ำแน่เลยอะ จับดูแล้วนะ รูปทรงเหมือนเรามี ใช่จริงด้วย อ่ะ ให้พี่ๆดูหน่อย
นี่ ก็จะไม่เอา
เอาสิ มันไม่ทิ้ง
ทิ้ง มันที่ชี
มันคือชีส
สจะไม่ต่อก็ทิ้ง
อีกอันนึง อุ๊ยสงสัยจะซ้ำอีกแล้วอ่ะ ไม่ซ้ำอ๋อซ้ำจริงด้วย ตัวที่ได้นะคะก็คือ ชีสบูดนะคะ ชีสบูด
มันก็จะ
มันจะนิ่มๆนะอ่ะเอาไป
เอาไป
กับ น้ำกระป๋องนะที่เราเคยวิดีโอแรก แม่เปิดเจอไปนะคะ เรียบร้อย เขาก็จะเหมือนเดิมนะคะ มี checklist มาให้นะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ เรียบร้อยนะคะ The Grossery Gang นะ แม่ชอบนะก็ถ้าเกิดเดี๋ยวแม่ซื้อมาอีกก็จะมาเปิดดูกันอีกนะ
ก็ชื่อเก่ง ก็ชื่อเก่ง
น้องๆชอบหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกไว้นะคะ ว่าชอบเหมือนกันไหมสำหรับแม่กับเฌอแตมชอบไหมลูกแม่ชอบมากนะ
เธอเต็มชอบ
เฌอแตมก็ชอบมากนะ ก็แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ แล้วก็น้อง
น้องเฌอแตม
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ
แม่นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืม
รีบกด subscribe ให้เฌอแตมด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
แม่กับเฌอแตมก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
subscribe ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ